เจริญสุขสวัสดี ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย เนื่องจากม้วนเทป ยังคงเหลืออยู่ ไม่หมดก็จะอ่านหนังสือ พระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อวัดท่าสุง สนทนาที่ศาลานวราช วันที่สิบสี่เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ต่อให้เต็มม้วน อย่าลืมคิดถึงความตายไว้นะ ถ้าเราไม่ได้คิดถึงความตาย เราก็เอาดีไม่ได้ เพราะมีความประมาท วันนี้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรใช่ไหมยังไม่ทำความดี ศีลไม่เป็นไร บกพร่อง แค่นิดหน่อยก็ได้พรุ่งนี้รักษาใหม่ ถ้าบังเอิญตายวันนี้ล่ะใช่ไหม องค์พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ให้นึกถึงมรณานุสติกรรมฐานไว้เสมอเสมอ คนที่นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ย่อมไม่ประมาทในชีวิตไม่ทำความชั่ว ถ้าเราไม่นึกถึงความตายเราก็ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรใช่ไหม ไอ้แบบคนไม่กลัวจนอ่ะมันจนทุกคนใช่ไหม คนที่ไม่กลัวจนคนนั้นก็ต้องเป็นคนจน ไอ้คนกลัวจนนะมันจนไม่ได้ ไอ้คนกลัวจนมันต้องเก็บนะ มันต้องประหยัดนะ ไอ้คน ไม่กลัวจนเนี่ยมันก็ใจเอาใจเอา ใช่ไหมหมอ อ่าใช้ หมด ไม่ได้นะใช้มากไม่ได้ใช่ไหม แต่เดี๋ยวจะจนคนที่ไม่กลัวจนก็เอ้ยมีเท่าไรก็ใช้ไปเลยวะ อย่างกับอะไรนะนายแทนนะ เป็นสามล้อนะที่จังหวัดอุทัยธานี นานมาแล้วก่อนฉันมาอยู่ที่นี่อีก ถอยหลังไปสามสี่สิบปี สามสี่สิบปีโน่นน่ะเป็นคนปั่นจักรยานสามล้อ เวลานั้นลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งห้าแสนบาท แกถูกรางวัลที่หนึ่งรอบแรกนะ ใช้ไปใช้มา ไม่ถึงสองปีหมด <laughs> นั่น ปั่นจักรยานใหม่ กินอะไร ก็ไม่ต้องทอน ซื้ออะไรก็ไม่ต้องทอน เดี๋ยวคนนั่นขอหน่อยคนนี้ขอหน่อยโอ้รวยนะไอ้เงินสมัยนั้นมันก็มีค่าสูงใช่ไหม ไม่ช้าก็เจ๊งบง เพื่อนก็รุมกินญาติก็รุมเอา ตอนแรกๆก็แหมคุณแทนคุณแทนพอเลี้ยงแทนนะ พอเงินหมดพวกก็เรียกไอ้แทน เรียกไอ้แทนตามเดิมเนี่ยนะ เออต่อมาแกก็ถูกรางวัลที่หนึ่งอีกนี่ผ่านไปสองสามปีก็ถูกอีกนะ ครั้งหนึ่งคราวนี้นะไม่เอาแล้ว ซื้อบ้านซื้อที่ให้พ่อ ส่วนที่ให้พ่อก็ให้ไปเลยส่วนของคุณแทนก็ ไม่ช้าคุณแทนก็ใช้หมด อีตอนนี้ไม่ทันเป็นไอ้แทนนะพอเริ่มเงินจะหมดคุณแทนก็ตายเนี่ยยังได้เป็นคุณแทนอยู่นะเนี่ย มีเงินมีทองเนี่ยเนาะ คนไหนก็เรียกว่า พอเลี้ยงพอเลี้ยงปู่ป้านะอา นับหน้าถือตาพอเงินหมดหมดมาก็ เหมือนหมาตัวหนึ่ง อันนี้หลวงพ่อแทรกเนาะ ขอโทษนะ เออไอ้นี่ก็จริงๆเพราะคนไม่กลัวจนใช่ไหมคือไม่คิดว่าจะจน ถ้าคิดว่าจะจนเขาต้องรวยแน่ แต่ตอนหลังควร ควรจะชมนะแกยังมีความกตัญญูรู้คุณดี พอถูกใหม่ ไอ้ตัวเก่ามันเตือนจิตแกนะอะไรอะไรก็ ซื้อบ้าน ซื้อช่องซื้อที่ซื้อทางให้พ่อซะก่อน ทีนี้ ไอ้ส่วนนั้นก็กันไว้นะ เป็นของส่วนตัวก็ว่ากันตามเรื่องตามตามเรื่องตามราวนะไม่ช้าก็หมดตามเดิมนะ ทีนี้ถ้า คนเรานะถ้ากลัวตายคิดว่าจะตาย ถ้าเราเชื่อพระพุทธเจ้านะ ว่าตายแล้วไม่สูญน่ะมันจะไปทางไหนนะ มันก็ต้องทำความดี ตลอด อย่างที่องค์พระพุทธเจ้าถามพระอานนท์ว่า อานันทะดูก่อนอานนท์เธอคิดถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์บอกว่า ประมาณเจ็ดครั้งพระพุทธเจ้าข้า โดยประมาณนะองค์พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่า ยังห่างเกินไป พระตถาคตคิดถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก เห็นไหม นั่นพระพุทธเจ้านะ เพราะอะไรรู้ไหมล่ะท่านเห็นว่านิพพานมันดีกว่าที่นี่ ใช่ไหม อีบ้านนี้เมื่อไรกูจะ อีบ้านนี้พังเมื่อไรกูจะได้ อ๋อขอโทษนะ อีบ้านเนี่ยเมื่อไรกูจะได้มาอยู่เสียทีว่าเนี่ยเลยอยากไปนะ แต่ว่าเราพูดตามภาษาเราว่าอยากไปแต่ท่านก็ทราบว่านิพพานน่ะมันเป็นความสุขใช่ไหม แต่ท่านต้องทนทุกข์อยู่อย่าง เพราะจิตเมตตาปราณี ความจริงท่านเป็นพระพุทธเจ้า กลางคืน ผมไปยืนยืนมองดูภาพที่เขาให้ เปิดไฟก็เห็นชัด มองดูท่านก็นึกถึงความลำบากของท่านเบื้องหลัง ท่านเป็นลูกกษัตริย์ออกไปอยู่ ป่าไม้กินอะไรที่ไหนล่ะ อันดับแรกก็ต้องคิดก่อนนะได้กินอะไรที่ไหน ถ้าอยู่ในรั้วในวัง มันก็มีคนปรนเปรอทุกอย่างมีอะไรทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วท่านก็มีความหวังว่า หวังอย่างที่หาจุดหมายปลายทางได้ยากซึ่งไม่มีใคร มีอยู่ก่อน อีตรงนี้นะต้องคิดนะ ว่าท่านลำบากขนาดไหน ได้มรรคได้ผลแล้วท่านก็ยังไม่เอาแต่ตัวรอด อุตส่าห์เที่ยวเดินป่าเดินเขา ไปบ้านโน้นเมืองบ้านนี้นะ ขอโทษเปิดยากเนาะ ท่อมท่อมท่อมยุงกินลิ้นกัดนอนก็หนาวหนาวจัด ผ้า โอ้จะจะผ้า ก็ไม่ค่อยมีนะเพราะมีผ้ากี่ผืน แค่ไตรคองเนาะ ใช่ไหมอาหารก็ไม่แน่นอน ทุกอย่างนะเต็มไปด้วยความลำบาก ก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณสงเคราะห์แก่พวกเรา ไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย เออไอ้พวกเราเนี่ยนะบางทีก็หากิน กินบุญ ขององค์พระพุทธเจ้า แล้วก็ยังทำลายบุญเสียอีกอีไม่ดีก็ นรกไม่มีสวรรค์ไม่มีนะ อยู่อย่างอีลุยชุยแสกส่งใช่ไหมอ่าไอเนี่ยไม่ใช่นินทาเขานะ ความจริงเป็นอย่างนั้น องค์พระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าเราไม่มีเราต้องเปลื้องผ้าเหลืองทิ้งใช่ไหม ใช่ไหมเล่าไปใช้ สีอีกสีหนึ่งอีกเครื่องแบบหนึ่งไม่ใช่เอาเครื่องแบบ องค์พระพุทธเจ้ามาใช้ ถ้าเราไม่เชื่อท่านไม่เลื่อมใสในท่านไม่อยู่ทำไมในพระศาสนาของท่านนะมาอยู่ทำไม ใช่ไหมโยมอันนี้พูดกันตรงไปตรงมานะ แล้วมาเกาะกินบุญความดีของท่านนะ ไม่อายหน้ากันบ้างหรือไง ความจริงก็ไม่ได้ มุ่งว่าจะมาสร้างวัดสร้างวานะความประสงค์จริงๆนะ จะออกจากวัดบางนมโคแล้วก็เข้ากรุงเทพ ไปตามเดิมแล้วจะเดินทางต่อเข้าป่าไปเลย มันเบื่อเบื่อเบื่อสังคม สังคมคนนั้นไม่เบื่อเท่าไหร่เบื่อสังคมพระนะ พระก็เป็นเป็นพระเฉยๆเนาะ ไม่ได้เอาพอรอสระอะเป็นพออะนะไอ้สังคมพระเนี่ยนะมันไม่ค่อยจะเอาไหนเลย มีโยมคนหนึ่งสงสัยที่หลวงพ่อเล่าเรื่องพระมาบิณฑบาตโปรดโยม ที่จังหวัดสมุทรสงคราม ว่ามาได้อย่างไรหลวงพ่อจึงตอบให้เข้าใจดังต่อไปนี้ คือนั่นท่านไม่ได้ไม่ใช่พระปกตินะโยม คือเข้าใจว่าท่านจะมีตัวมีตน จริงๆหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะ แบบนั้นนะอย่าลืมว่าเราอยู่ป่า หลังเมืองกาญจนบุรีออกไปใกล้เขตพม่าใช่ไหม แล้วการที่จะไปบิณฑบาตจังหวัดสมุทรสาครน่ะเดี๋ยวเดียวมันไปไม่ได้หรอก เดินสมัยนั้นนะเดิน มันถึงหรือเปล่าอ่ะ มันบุกป่าฝ่าดงออกไปได้หรือ คือว่านั่นท่านมาสงเคราะห์ต่างหากล่ะ ว่าของจริงมันมีท่านก็มาแสดงความจริงให้เราทราบว่า ของจริงในพระศาสนาเนี่ยมีแบบนี้ใช่ไหมเล่า มาทีแรกก็ทำเป็นพระแทงปลาไหลนะ มีจีวรเคียนหัวมีส้อมแทงปลาไหล ลากปลาไหลไป พวงเบลอนะไอ้ปลาไหลเนี่ยลากมาก็ดิ้นดอกแดกดอกแดก แล้วก็ส้อมเอาส้อมนะแทงปลาไหล ก็ไม่แทง ละไอ้เชิงเขามันก็เป็นหินเสือกแทงเข้าไปได้ส้อมนะ ท่านทำให้เราดูนะ เราก็นอนคุยกันว่าไอ้คนที่มันบ้าจริงนะมีทางรักษาหาย ถ้าไอ้คนแกล้งบ้านะมันรักษาไม่หาย ท่านถามว่ามึงว่าใครวะ บอกก็ว่าคนที่รับใครคนไหนรับก็ รับมันก็บ้า อ้าวว่ายังไง ไอ้แทงปลาไหลแทงจริงๆมันแทงไม่ได้หรอก นี่มันโกหกแทงไปยังไงล่ะบนหินนะ แทงไปบนหินแทงเข้าไปได้ปลาไหลติดมาด้วยนะแน่เป็นอย่างนั้นด้วยนะไอ้ส้อมมันก็ไม่ใช่ ขอส้อมมันแทงถูกมันต้องขุดตามใช่ไหมไอ้ส้อมแทงเข้าไปดึงขึ้นมาปลาไหลติดขึ้นมาเนี่ยมันมีที่ไหนล่ะปลาไหลมันดิ้นก็ดอกแดกดอกแดกเนี่ย เออคุยกันไปคุยกันมาเอ้ยเลิกก็ได้ว่าเครื่องซ่อม เอาเวียงปั้ง เป็นกิ่งไม้เวียง เวียงไอ้พวงปลาไหลก็กลายเป็นรากไม้เถาวัลย์ไอ้ที่เป็น พวงก็เถาวัลย์ก็แสดงให้รู้ว่านี่นะเรื่องของอภิญญาเขานะมีจริงๆนะ มันไม่ใช่เรื่องคุยกันเล่นๆใช่ไหม จากนั้นมาท่านก็เอาจีวรห่มตอนนี้นะ โอ้โห คุยดีมากโอ้เวลาสอนจริงๆท่านสอนง่ายมากเลยโยม สอนเข้าใจง่ายง่ายสั้นๆไม่ได้พูดเลอะเทอะอย่างพวกเราพูดกันหรอก เวลานั้นพูดอะไรก็พูดกันในแนวปฏิบัติอย่างเดียวเพราะอยู่ในป่า ก็ไม่ต้องใช้สำนวนเรื่องสำนวนประเล่าประลมกันไม่ต้องมีแล้ว เพราะอะไรเพราะคนมุ่งเอาจริงแล้วไอ้คนจะกินแกงไม่ต้องอธิบายว่าแกงนี้ใส่อะไรบ้าง คือว่าเอา ช้อนตักหรือเอาตะเกียบมาคีบเราก็กินได้ละใช่ไหมเอาตะเกียบมาคีบคีบก็ใส่เข้าปาก กินได้เลยนะ ถ้าไม่มีช้อนก็เอาถ้วยนะยกซดเลยนะจะกินน้ำก็ว่ากันตามนั่นเลยพูดกันง่ายๆเลยว่าเขากินกันแบบนี้ ของแท้ ของแห้งกินแบบนี้ของมีน้ำกินแบบนี้ก็หมดเรื่องหมดราวไปเท่านั้นเองก็สอนกันอย่างตรงไปตรงมา ในเวลากลางคืนท่านก็ยังสอนควบคุมกำลังใจให้ กลางคืนนะถ้าเราลุกขึ้นทำกรรมฐานจิตใจมันเคลื่อนไปนิดเดียวท่านก็บอกคุณ กรดโน้นอ่ะ จิตเคลื่อนหน่อยมันสูงไปนิดนะมันต่ำไปหน่อยนะรักษาอารมณ์ตามนี้ แต่อาการอย่างนั้นไม่มีอาการเอะอะไม่มีเรียบร้อยมาก ตอนเช้าก็ทำให้ดูอีกทีหนึ่งพวกเราบิณฑบาต กับต้นไม้ท่านก็ไป บิณฑบาตที่บ้านไปแป๊บเดียวพวกเรากลับมาถึง ฉันกำหนดฉันต้นไม้กี่ต้นถ้าเดินจากนี่ไปถึงโน่นแล้วเดินกลับมาถ้าไม่มีใครใส่บาตรเรายอมอดตายนี่นะตอนเดินไปแค่นี้ท่านจะมาถึงแล้วมาถึงก็มา ถึงพร้อมกับมีปลาทูต้มยำมาให้ด้วยนะบอก แม่พ่วงฝากมาให้โอ้โห แม่พ่วงเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานนะเป็นเจ้าของตลาด มหาชัยโน่นะ เรานึกแล้วมันเดินยังไงเนี่ยฮะ จับกันได้แง่แง่ก็เลยบอก ผมไม่ฉันหรอกผมฉันของเทวดา เราบิณฑบาตมาได้แล้วใช่ไหม กินแต่ทรงชีวิตอยู่แต่กินข้าวเทวดาท่านดีมาก มันไม่เครียดทุกอย่างกินแล้วมันก็สบายท้องก็ ท้องไส้ก็สบายการอยากน้ำอยากท่าก็น้อยมันมีความสุขมากท้องไส้ก็ไม่เสียอาหารของท่านก็ไม่มีโทษ ความจริงเป็นเทวดานี่ก็ลำบากนะ พระมาอยู่ป่าก็ต้องหุงข้าวให้กิน <laughs> เออความจริงมันเจอมากกว่านี้นะโยม ก็ในลีลาเดียวกันนะเจอ แต่ละท่านก็มีลีลาแตกต่างกัน แต่ความจริงก็มุ่งสอนเรานั่นเอง ทำให้รู้ว่าของที่มันเก็บ เกินปกตินะ มีจริงที่เรียกว่าอภิญญาใช่ไหม แต่อภิญญาเนี่ยไม่ใช่เครื่องล่อให้เราทำอภิญญาให้ทราบว่าอภิญญานี่ ไม่ใช่เครื่องประกอบ ไปชวนชาวบ้านเขาเคารพนับถือ มันเป็นตัวประกอบในการตัดกิเลสเท่านั้นเอง คือเป็นคู่มือเป็นกำลังในการตัดกิเลสเท่านั้นเอง อภิญญา มีแล้วทำยังไง อย่างเทวดาอยู่ที่ไหน ให้รู้จัก เทวดาตามคำสอน ของพระพุทธเจ้ารุกขเทวดา มีภูมิเทวดา มีอากาศเทวดา ก็ต้องรู้จักพรหมโลกมีก็ต้องรู้จักรู้จักเรื่อยๆไป คือว่าพยายามหาความจริงจากคำสอนขององค์พระพุทธเจ้า ท่านสอนเรามันมีจริงไหม ถ้าจริงสักอย่างหนึ่งต่อไปเรายังไม่ได้ เราก็ยังเร็วอยู่ คือว่าเราพบไม่ได้หมดเพราะเราเร็วมาก ยังขาดอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ยังสร้างความสงสัยให้กับตัวเองก็ถือว่ายังเร็วมากไปใช่ไหม เออนั่นท่านมาสงเคราะห์ตรงที่ท่านทำต่างๆท่านก็ ต้องดูตัวเราอีก เราจะไปสนใจคนนอนนินทาท่านก็เสีย เพราะว่าในหลักพระพุทธศาสนาไม่ต้องการให้ไปสนใจเรื่องของคนอื่นนี่ จริยาของคนอื่นเขาเป็นยังไงเป็นเรื่องของเขา ให้สนใจเราอย่างเดียว อัตนาโจทยัตตานัง จงกล่าวโทษโจทความผิดตนเองไว้เสมอใช่ไหม และในอุทุมพิลิกาสูตรท่านก็บอกถ้าสนใจจริยาคนอื่นเราก็ยังมีความดีเข้าไม่ถึงสะเก็ด
ไม่ถึงสะเก็ด ของคุณงามความดีในพระพุทธศาสนา ต่อไปนี้จะได้อ่านหนังสือ ของวัดท่าซุง เรื่องประวัติครูบาอาจารย์ หน้า สามร้อยสี่สิบเอ็ดให้ฟังต่อเนอะเพราะเวลา ยังยังเหลืออยู่มาก กรรมชั่วที่เราทำไว้ในชาติก่อนก็ดี หรือชาตินี้ก็ดีมันให้ผลเป็นทุกข์จำไว้นะ การป่วยไข้ไม่สบายก็ตาม ความขัดข้องในทรัพย์สมบัติก็ตาม ความเดือดร้อนใดๆก็ตามที่มันประสบ กับเราในชาตินี้ นั่นคือผลของความชั่วในชาติที่เป็นอดีต หรือความชั่วที่เราสร้างในชาตินี้ มันให้ผลเป็นความเร่าร้อน ถ้าผลอันใดเกิดจากความสุขกายสบายใจความรื่นเริงหรรษานั่น มันเป็นผลของความดี ที่เราทำไว้ในชาติก่อนให้ผล หรือว่าความดีในชาตินี้ให้ผล บางรายบอกว่าบุญก็ทำ ผ้าป่าก็ทอดกฐินก็ทอด บาตรก็ใส่ ทำไมยังป่วยไข้ไม่สบาย มีความเจ็บไข้เรื่อย มีเรื่องนั่นเรื่องนี้เข้ามาเป็นทุกข์ ทำให้เกิดความเดือดร้อน ถึงกับเบื่อหน่ายในการทำบุญทำกุศล โทษพระพุทธศาสนาว่าไม่ช่วย อันนี้ฉันก็ฟังบ่อยๆคำว่าฉันที่นี่คือองค์หลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดไทยสูงเนอ คนประเภทเนี้ยไม่ไหวหรอกชาตินี้เป็นทุกข์ เดี๋ยวชาติหน้าก็ยังเป็นทุกข์ต่อ ทุกคนควรจะรู้ตัวว่าการเกิดมาชาตินี้ เราไม่ได้เกิดมาดีกันนี่ ถ้าเราเป็นคนดีแล้วเราจะมาเกิดทำไม เราก็ไปนิพพานกันแล้ว ที่เรายังเกิดอยู่เพราะเรายังมี เลวอยู่มาก ควรรีบจะชำระสะสางความเลวเนี่ยให้มันสิ้นไป ควรจะเป็นคนรู้ตัวดีกว่าอย่าเป็นคนเห็นแก่ตัว ให้คนรู้ตัวกับคนเห็นแก่ตัวน่ะมันต่างกันนะ อารมณ์ที่ต้องคิดไว้อยู่เสมอ ให้เรารู้ตัวและคิดอยู่เสมอว่า หนึ่งเราเกิด แล้วเราจะต้องเจ็บไข้ไม่สบาย สอง เราจะต้องแก่ สามเราจะต้องกระทบกระทั่งกับอารมณ์ ที่เราไม่ชอบใจ อารมณ์ที่เราไม่ปรารถนา และอารมณ์ที่เราไม่ต้องการ สี่ เราจะต้องตายคิดให้รู้ไว้ เมื่อรู้แล้วอย่างนี้ถ้าอะไรมันมากระทบ เราก็รู้ตัวแล้วว่ามันจะต้องมี เหมือนกับคนเดินไปข้างหน้า รู้ว่าข้างหน้ามีแม่น้ำขวาง เมื่อไปถึงพบแม่น้ำเข้าจริงๆ ก็ไม่มีการตกใจ เพราะรู้ว่ามีแม่น้ำ ก็จะได้หาพาหนะเตรียมการเพื่อข้ามน้ำ ก็นี่อุปมาฉันใด ชีวิตของเราก็เหมือนกัน ถ้าบุคคลทั้งหลายรู้ตามสภาวะ ความเป็นจริงว่าเกิดมาแล้วมันมีแต่ความทุกข์คือ ทุกข์เพราะอาหาร ทุกข์เพราะการบริหารการงาน ทุกข์เพราะการกระทบกระทั่ง ทุกข์เพราะการเจ็บป่วย ทุกข์เพราะความแก่ ทุกข์เพราะความตาย ทุกข์เพราะพลัดพรากจากของรักของชอบใจ นี่มันเป็นทุกข์ เรารู้แล้วว่ามันจะต้องทุกข์ เราก็ทำให้มันไม่ทุกข์เสียสิ ถ้ามันกระทบอะไรเข้า เราก็รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นธรรมดา เรารู้อยู่แล้ว แล้วเราก็คิดต่อไปได้ว่า ทุกข์อันเนี้ยเราจะไม่มีแต่ชาตินี้ชาติเดียว ชาติต่อไปไม่ให้มันมีอีก ทุกข์อันนี้เราจะให้มันมีแต่เพียงชาตินี้ชาติเดียว ชาติต่อไปไม่ให้มันมีอีก หมายความว่าเราจะไม่เกิดมาเพื่อให้ทุกข์อีก ถ้าตราบใดที่ยังเกิด ตราบใดที่เรายังเกิด เราก็จะต้องมีความทุกข์อยู่เพียงนั้น ไม่อยากเกิดต้องทำอย่างไร ทีนี้คนที่ไม่เกิดต้องทำอย่างไร มันก็ทำไม่ยาก ทำง่ายๆดังนี้คือ หนึ่ง รักษาศีลให้บริสุทธิ์ คนรักษาศีลเป็นคนดี ไอ้คนไม่มีศีลเป็นคนระยำ จำไว้ให้ดี ถ้าเราอยากจะเป็นคนดี เราต้องเป็นคนมีศีล ถ้าเรายังปฏิบัติศีลไม่ได้ ให้รู้ตัวว่าเราระยำเต็มทีแล้ว เลี้ยวเต็มทีให้รู้ตัวไว้ อย่าเป็นคนเข้าข้างตัว จงเป็นคนรู้ตัวดีกว่าคนเข้าข้างตัว สอง รักษาสมาธิให้ตั้งมั่น ซึ่งเป็นของที่ไม่ต้องลงทุน สาม ปรงสังขาร ว่าโลกทุกโลกเป็นแดนของความทุกข์ สังขารทุกสังขารเป็น เป็นดินแดนของความทุกข์ เราจะเกิดเป็นมนุษย์ก็ดี เทวดาก็ดี พรหมก็ดี ก็ไม่พ้นทุกข์ ถ้าเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉาน เราไม่ต้องการโลกทั้งสามประการ และไม่ต้องการอะไรทั้งหมด ขึ้นชื่อว่ามนุษยโลกก็ดี เทวโลกก็ดี พรหมโลกก็ดี ไม่ใช่สิ่งที่เราปรารถนา สิ่งที่เราปรารถนาจริงๆก็คือพระนิพพาน ภาวนาไว้ว่า ภาวนาไว้ว่า จิตตมหานิพพานัง หรือนิพพานัง นิพพานังเฉยๆก็ได้ นึกไว้ว่านิพพานนิพพาน เราต้องการนิพพาน นิพพานะสุขัง นิพพานะสุขัง เราต้องการพระนิพพาน โลกนี้ทั้งหมดเราไม่ต้องการอะไร ความรัก ความเกลียด ความโกรธ ความเร่าร้อน เราถือเป็นของธรรมดา อะไรจะมากระทบกระทั่งนั่น ถือเป็นเรื่องธรรมดา เราจะเปลื้องสมบัติและสภาวะต่างๆของโลก ให้หมดไปสิ้นไป เราอยู่กับโลก เราจะอาศัยโลกและอาศัยสมบัติของโลกชั่วคราว เมื่ออัตภาพมีอยู่ เมื่อความสิ้นไปแห่งอัตภาพมีเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละเราจะไปนิพพาน แล้วก็สร้างความไม่พอใจ แต่ว่าไม่เครียดแค้น คือถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เห็นโลกก็ดี เห็นวัตถุก็ดี เห็นบุคคลก็ดี เห็นคนก็ดี เห็นสัตว์ก็ดี คิดว่าสภาพทั้งหลายเหล่านี้เป็นดินแดนที่เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ทางนั้น เป็นดินแดนของความเกิด เราไม่ เราจะไม่ปรารถนาต่อไป เมื่อมีก็ใช้ ไม่มีก็แล้วไป เมื่อมันทรงอยู่ได้ก็ทรง เมื่อมันจะตายก็ตามที อัตภาพนี้ตายเสียได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะเราไม่มีความปรารถนา เรารังเกียจมันที่ร่างกายเต็มไปด้วยความโสโครก ทุกอย่างที่หลั่งไหลออกมาจากร่างกาย ร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์ ร่างกายเต็มไปด้วยความเร่าร้อน ถ้าเราไม่มีร่างกายความโสโครกก็ไม่ปรากฏ ความทุกข์ก็ไม่ปรากฏ ความเร่าร้อนก็ไม่ปรากฏ ฉะนั้น ขึ้นชื่อว่าความเกิดทั้งสิ้น เราไม่ปรารถนากันอีก เอาละ ท่านทั้งหลาย ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้นะ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกทุกท่าน และผู้อ่านด้วยเนาะ <laughs> ขอให้ทุกท่านจงประสบผลดีนะ อ่า มีความสุขสดชื่นสมหวัง ทำใดที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงแล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัท ซึ่งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ปฏิบัติตาม จงถึง ธรรมที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงแล้ว โดยทั่วกันทุกถ้วนหน้าเทอญ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแก่ ทุกทุกท่าน ทุกการทุกสมัย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ ขอเจริญพร